สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับสาวอุบลอีกแล้วอยู่ที่ MC99 ลำลูกกาคลอง7ปทุมธานีค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่บอกว่ากำลังนอนอยู่นะคะ ได้ยินเสียงเจ้าๆแบบนี้ให้รีบกดเข้ามาเลยวันนี้จะเปิดกระโปรงให้ดู วันนี้เปิดกระโปรงให้ดูนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ชอบรุ่นไหนคันไหนนะคะที่เปิดกระโปรงอยู่เนี่ย3คันชอบนะคะสามารถบันทึกไลน์เพิ่มมาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0855514545 นะคะ ID Line POYMC 123 POYMC 123 นะคะ แอดไลน์มาได้เลยเบอร์นี้มีคำตอบให้คุณลูกค้าเสมอนะคะเรามาชมคันแรกกันดีกว่านี่ เปิดกระโปรงมาแบบนี้โอ้โหอยากจะร้องว้าวเลยนะคะลูกค้าขามาดูไส้ในสิ โม้หรือเปล่าอันนี้สตาร์ทฟังเสียงนะเสียงอาจจะดังนิดนึงนะคะแต่อยากให้ลูกค้าทุกท่านได้มาชมนะคะให้มาชมกันเลยนะคะคลิปนี้เปิดกระโปรงให้ดูเลยแบบนี้แบบเต็มๆจะๆน็อตทุกตัวไม่มีขยับหน้าเดิมเครื่องเดิมนะคะก็จะมีรถของ MC99 นะคะดูห้องเครื่องเขาสิเป็นไงคะ กิฟไหมบอกเลยนะคะลูกค้าขามิซูบิชิแอดลีดตัวพิเศษพิเศษแบบนี้ใส่ไข่อีกแล้วนะคะ MC99 มานำเหนอมานำเหนอนะคะราคาเบาๆราคาจับต้องได้นะคะราคาเบาๆราคาจับต้องได้นะคะสำหรับมิซูบิชิแอดลีดนะคะตัวนี้สีเทานะคะสีเทานั่นเองนะคะสภาพกิ๊บๆแบบนี้เดี๋ยวให้ดูรอบๆคัน เดี๋ยวให้ดูรอบๆคันเดี๋ยวจะพาไปชมข้างในนะคะคันนี้นะคะรถ ปี 2018 เครื่อง 2.4 181 แรงม้า แรงม้าดีทีเดียวนะคะคันนี้นะกล้องมองหลังก็มีนะคะตัวพิเศษพิเศษใส่ไข่แบบนี้เดี๋ยวปอยจะพาคุณลูกค้าไปชมข้างในว่า จะเป็นแบบไหนดูห้องเครื่องแล้วถูกใจกันไหมลูกค้าบอกเลยนะคะสภาพห้องเครื่องเดิมทุกชิ้นนะคะเรามาดูข้างในกันดีกว่า นี่ มาดูข้างในโอ้โหแม่เจ้าอันนี้คือรถมือสองแล้วเนี่ย ลูกค้าขามาดูสิ อ่ะเดี๋ยวให้ดูทุกชอบทุกมุมเลยนะคะอันนี้ไม่ได้โม้แต่ว่าอยากจะให้ปอยอยากจะให้คุณลูกค้าได้รถดีๆไปใช้เดี๋ยวนี้รถไม่ดีเขาไม่เอามาขายแล้วนะคะลูกค้านะซื้อไปซ่อมไปเนี่ยเขาไม่เอามาจำหน่ายแล้วเนาะนะซื้อไปนะคะใช้งานยาวๆนะคะซื้อไปราคาก็ไม่ร่วงด้วยเนาะดูน็อตเห็นไหม เนี่ยน็อตไม่มีขยับนะคะลูกค้าก็คือบ่งบอกว่ารถคันนี้ไม่มีการเก็บงานใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ดูสิภายในลูกค้าขานี่เหรอคือรถมือสองนี่เหรอคือรถมิตซูบิชิแอตลีดทำไมมันสวยขนาดนี้คะลูกค้าขามาดูภายใน โอ้โห แอร์เย็นฉ่ำเลย อ่ะดูนะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์ 2.4 181 แรงม้า กับเกียร์ธรรมดา นะคะ สามารถบลูทูธเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้หมดนะคะปุ่ม push start ปรับกระจกได้หมดตัวพิเศษพิเศษใส่ไข่แบบนี้นะคะเลขไมล์ค่ะลูกค้าขาขอย้ำอีกทีนะ รถที่ MC99 เขาขายไมล์แท้100 ล้านเปอร์เซ็นต์ เลขไมล์คันนี้ก็บอกเลยวิ่งมันน้อยมาก รถปี 2018 17,957 59 ดิ 59 กิโลนะคะสำหรับมิตซูบิชิแอตลีดราคาหน้าร้านอะมาดู ราคาหน้าร้านขาย 539,000 บาท แต่วันนี้นะคะปอยย้ำเสมอวันนี้ปอยจะลดให้ลูกค้าเอารถไปใช้ ซึ่งจะขายถูกมากๆ ในราคาพิเศษ 519,000 บาท 519,000 บาทนะคะลูกค้าฟังไม่ผิดแน่นอนนะคะสนใจ 0855514545 นะคะ 0855514545 นะคะ บันทึกเบอร์แล้วก็ทักมาถามได้เลยนะคะ รถจอดอยู่ที่ MC 999 ลำลูกกาคลอง 7 ปทุมธานีนะคะ เรามาดูคันที่ 2 กันดีกว่านะคะ วันนี้บอกเลยให้ดูทั้งไส้นอก ข้างนอกข้างในไส้ในนะคะ ได้ปูหมดแน่นอนสำหรับคันนี้ก็ใส่ไข่อีกแล้วนะคะสำหรับนิสสันนาวาร่าตัว Black Edition ตัวพิเศษแบบนี้กับเกียร์ธรรมดานะคะ เรามาดูห้องเครื่องกันดีกว่า ระหว่างแอตลีดกับ นาวาร่านะคะ ดูห้องเครื่องนะคะลูกค้าปอยให้ดูแบบใกล้ๆซูมแทบจะซูมเลย สังเกตน็อตนะคะ รอยอาร์คจากศูนย์ทุกเม็ดยังอยู่นะคะ mark สูงยังอยู่ทุกจุดอันนี้สตาร์ทเครื่องให้ดูอาจจะเสียงดังนิดนึงนะ แต่อยากให้ลูกค้าได้ดูรถที่สตาร์ทนะคะ เครื่องยังแน่นอยู่ไหมนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาชมตัวรถที่ MC99 ได้ ร้านเปิดทุกวันทำการ 8 โมง 6 โมงเย็น 8 โมง 6 โมงเย็นนะคะ เข้ามาได้เลยนะคะ ตัวนี้เบรก ABS ก็มีนะคะ เบรก ABS ช่วยชะลอการเบรกนั่นเองนะคะน็อตค่ะลูกค้าซ้ายขวา เดิมทุกจุดแน่นอน ลูกค้าขาปอยอยากให้ลูกค้าได้เอารถคันนี้ไปใช้เพราะว่ายังไง เพราะว่ามันเป็นตัวใหม่ล่าสุด ซึ่งป้ายแดงเขาวางจำหน่ายนะคะ ตัวนี้ถูกแน่นอนนะคะ ลูกค้าถูกกว่าป้ายแดงนิดหน่อยนะคะ ถามว่ามีรอยไหมมี ถามว่ามีรอยขีดข่วนไหมมี แต่ถามว่าชนหนักมีไหมไม่มีบอกแล้วที่ MC99 เราจะไม่ขายรถชนหนักน้ำท่วมนะคะ คันนี้สำหรับนิสสันนาวาร่าตัว Black Edition ตัว E นะคะ ตัว E นะ เกียร์ธรรมดากล้องมีอยู่แล้ว ไม่ต้องถามถึงนาวาร่าเขามีให้อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นกระบะตอนเดียวเขายังมีกล้องมองหลัง เพราะฉะนั้นนิสสันเนี่ยบอกเลยนะคะ ลูกค้าขาเขา ออปชั่นเนี่ยให้แบบล้นๆจริงๆนะคะ ให้แบบล้นๆจริงๆ เดี๋ยวปอยจะพาลูกค้าเข้าไปชมภายในตัวรถนะคะ ภายในตัวรถว่าจะสวยกิ๊บขนาดไหน โอ้โห นี่แดดส่องมาอย่างนี้ยังกิ๊บขนาดนี้เลยนะ นะคะ รุ่นใหม่ๆนะคะสำหรับ NP 300นะคะ เบาะนะค่อนข้างจะกว้างสำหรับตัวนิสสันคันก่อนๆไม่ใช่ NP 300เบาะเนี่ยเหมือนให้เด็กนั่งเลยประมาณนี้นะคะ แต่สำหรับ NP 300เขาพัฒนาแล้วนะคะ ลูกค้าเขาพัฒนาแล้ว เบาะข้างหลังไม่ต้องกลัวว่าจะนั่งไม่พอนะคะเขาทำมาใหญ่มากนะคะเขาทำมาใหญ่มากสามารถนั่งสบายมากๆเลย แอร์ข้างหลังไม่ต้องกลัวจะร้อนนะคะ นี่แอร์ทั่วถึงแน่นอนนะคะลูกค้าแอร์ทั่วถึงเนี่ยปอยสตาร์ทแล้วก็เปิดแอร์โอ้โหเปิดมาแอร์เย็นฉ่ำนะคะนิสสัน Black Edition นะคะ ปี 2019 เนี่ยเขาทำมาเป็นเบาะหนังแล้วนะคะลูกค้าแต่ถ้าปี 2017-18 ซึ่งเป็นตัวเก่ากว่านี้จะทำเป็นเบาะกำมะหยี่นะ ไม่งงนะคะ ปี 2019 เขาทำเป็นเบาะหนังแล้วนะคะสำหรับ Black Edition ดูสินะกุญแจได้มา 2 ดอกเลยนะคะ ลูกค้ากุญแจ 2 ดอกให้ไปเลย ไม่มีการเก็บไว้ บางคันมีมาดอกเดียวปอยก็ให้ลูกค้าดอกเดียวเราทางร้านเราจะไม่เก็บไว้แน่นอนนะคะ ลูกค้านะ เพราะว่าเป็นรถมือสองนะคะบางคันเขาให้มาหมดเราก็เอาให้ลูกค้าหมดนะคะ เกียร์จะเป็นเกียร์6 สปีดนะคะเกียร์ถอยหลังนาวาร่ากดลงนะคะ กดลงยังไงนี่เอามือแตะอย่างเงี้ยนะหน้าจอมันก็จะขึ้นถอยหลังนะคะ ลูกค้านะไม่งงนะจ๊ะอ่ะบางท่านนะคะ น้องปอยถอยหลังยังไง ถอยหลังไม่ได้นะคะถอยลงกดนะคะ ลูกค้ากดเดี๋ยวหน้าจอตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นเนาะนะคะ อยากจะสาธิตให้ดูแต่ว่ามือนึงจับกล้องมันจะไม่ได้เนาะนะคะอ่ะนะคะตัวนี้ปุ่ม push start มีนะคะสำหรับนิสสัน Black Edition กับปี 2019 นะ เลขไมล์เนี่ยค่ะ ลูกค้าเลขไมล์คันนี้ 24,477 กิโลสำหรับ Black Edition ปี 2019 163 แรงม้านะคะสำหรับนิสสันนาวาร่าคันนี้ Black Edition มาดูราคาดีกว่า ราคาหน้าร้านอันนี้ไม่ได้แบบว่าเขียนราคาอัพไปให้แบบว่าสูงๆแล้วมาปรับราคาไม่มีนะคะ MC99 จะไม่ขายอย่างนั้นนะคะลูกค้านะคือหน้าร้านเขาขาย 549,000 บาทสำหรับลูกค้าที่ FC MC99 ที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะคะวันนี้ปล่อยรถให้ 20,000 บาทวันนี้ปล่อยรถให้ 20,000 บาทเหลือราคาอยู่ที่ 529,000 บาทเพราะฉะนั้นค่างวดตรงนี้ต้องลดลงมาแน่นอนลดลงมาแน่นอนนะคะลูกค้าเหลือราคา 529,000 บาทค่างวดประมาณหมื่นประมาณ10,041 บาทประมาณนี้นะคะลูกค้านะโอ้โหสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ได้คันนี้นะคะเดี๋ยวปอยขอแจ้งนิดนึงราคานาทีทองเหลือราคา 529,000 บาท ถูกมากๆนะคะรีบๆเลยนะคะมีสีขาวแล้วก็สีดำนะคะอ่ะเราไปดูคันที่3กันดีกว่า คันที่3นะคะเรามาดูนี่เลยนะคะบอกเลย3คันนี้เป็นตัวพิเศษใส่ไข่ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นลูกค้าถูกใจแบรนด์ไหนทักชอบแบรนด์ไหนทักมาได้เลยนะคะลูกค้านะคันนี้เห็นไหม เป็นแบรนด์ตลาดซึ่งหลายๆท่านชอบยังไงซื้อไปราคาไม่ตกนะคะขายได้ราคานะคะ ขายได้ราคาไม่ค่อยแบบ คือใช้ดีอ่ะแล้วแต่คนชอบนะบอกตรงแล้วแต่คนชอบแต่คันนี้ก็เป็นตัวพิเศษใส่ไข่ใส่ไข่ยังไงนะคะมาดูข้างหน้าตั้งแต่กันชนเลยนะคะสัญลักษณ์ TRD TRD แท้นะคะลูกค้าไม่ใช่ TRD แบบเอามาแต่งเองนะ TRD แท้นะคะเราไปดูไส้ในนะคะนี่เลย นะคะไส้ในซูมอีกแล้วนะคะปอยเชื่อว่าหลายๆท่านนะที่ดูห้องเครื่องแล้วจะซูมเข้าไปดูว่ารถมีรอยรถมีการโดนชนมาไหมนะคะขอย้ำอีกทีนะรถที่ MC99 ปอยกล้าให้แบบดูใกล้ๆชัดๆเลยนะคะรอยอาร์ตทุกจุดแทบจะไม่มีเลยนะคะเพราะว่าเราขายรถเดิมๆจริงๆนะคะตอนนี้ก็สตาร์ทฟังเสียงนะคะลูกค้าคะสำหรับโตโยต้าเพจเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะรุ่นอื่นๆรุ่นใหม่ๆอ่ะอย่าง นิซูหรือนิสสันนะคะก็จะอยู่ตรงแถบตรงประตูนะส่วนโตโยต้านะคะ รอยเพจเนี่ยเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะก็จะบอกวันเดือนปีอยู่แล้วนะคะพศอะไรนะคะ หมุดเนี่ยเดิมๆนะคะลูกค้าสามารถเข้ามาดูได้เนี่ยไม่มีการ ตอกหมุดใหม่ไม่มีอะไรเลยนะคะดูง่ายซูมเลยนะคะลูกค้าสามารถเอาไปซูมได้นะคะดูนะคะคาน เดิมเดิมดูสิ น็อตไม่มีขยับเพิ่มเติมคือฝุ่นแค่นั้นแหละค่ะ ลูกค้าบอกเลย คันนี้เป็น TRD แท้จากโรงงานนะคะล้อต้องมีสัญลักษณ์ TRD นะคะ นี่ roll bar ข้างหลังนะคะ สปอยเลอร์ก็ต้องเป็น TRD เห็นไหม นะคะ เดี๋ยวเราดูรอบๆคันนะคะ เดี๋ยวขอแจ้งราคากันอีกทีหนึ่งเนาะนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ชอบจริงๆ สามารถบันทึกเบอร์สาวอุบลที่เบอร์ 0855514545 ID Line POYMC 123 POYMC 123 เบอร์นี้มีคำตอบให้คุณลูกค้าเสมอนะคะอ่ะไปดูข้างในกันดีกว่า ไปดูข้างใน บางท่านนะคะ ไม่กล้าทักเบอร์มานะคะ ทักมาได้ปรึกษาได้ฟรีนะคะ ลูกค้าคำว่าปรึกษาได้ฟรีนะคะ เพราะว่าปอยก็จะแนะนำนะคะ ลูกค้าเอกสารแบบนี้อาชีพแบบนี้รายได้แบบนี้เราจะไปสมมุติว่ารายได้ละหมื่นต้นๆเราจะผ่อนหมื่นกว่าบาทมันก็ไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ลูกค้าเราได้แต่ว่าธนาคารเขาไม่อนุมัติเนาะนะเพราะฉะนั้นลูกค้าต้องฟัง นะคะ ต้องฟังคนขายนะคะเขาอธิบายนะคะเขาอธิบายให้คุณลูกค้าทุกท่านได้ทราบนะคะว่าเงื่อนไขเขาเป็นแบบนี้ เพราะว่าเงื่อนไขของแบงค์เขาเปลี่ยนไปตลอดนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราจะไปเปรียบเทียบตั้งแต่สมัยก่อนนะคะหรือว่าตั้งแต่เดือนที่แล้วไม่ได้นะคะ อาจจะเป็นเพราะยุคนะพิษเศรษฐกิจหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่ธนาคารเขาเปลี่ยนเงื่อนไขมานะคะ เพราะฉะนั้นก็โทรมาสอบถามได้นะคะลูกค้านะสอบถามได้ฟรีแต่ลูกค้าก็ต้องอาจจะต้องฟังนิดนึงเนาะนะคะปรึกษาได้ฟรีหรือไม่เสียตังค์นะคะ ลูกค้านะปอยก็จะแนะนำไปอันไหนมันได้เราก็บอกว่าได้อันไหนมันไม่ได้ เราก็ต้องบอกว่าไม่ได้นะคะ ลูกค้านะ เราต้องบอกความเป็นจริงนะคะ ลูกค้านะเราบอกความเป็นจริงปอยชัดเจนอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าได้ก็คือบอกว่าได้ไม่ได้ก็คือบอกว่าไม่ได้นะคะอ่ะตัวนี้ TRD แท้นะคะสังเกตเบาะต้องมี TRD เบาะตัวนี้เบาะหนังด้วยนะคะ สัญลักษณ์เห็นไหม TRD นะคะ เกียร์ก็จะเป็น 6 สปีดตัวนี้ 150 แรงม้านะคะ เครื่องยนต์ 2.4 นะ ตัวนี้ TRD นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันพร้อมกัน อ่ะ มายัง ขอกดนิดนึง อ่ะไมล์ขึ้นแล้วนะคะ ลูกค้าขาสำหรับไมล์คันนี้เป็นรถปี 2018 ไมล์วิ่งอยู่ที่หัวกระดับไปเถอะ 39,000 528 กิโลนะคะสำหรับไมล์ Toyota Hilux Revo TRD Sportivo นะคะ 38,000 39,000 ใช่ไหมมันดับเร็วจังเลย 39,528 กิโลนะคะสำหรับเลขไมล์คันนี้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆท่านไหนที่ชมอยู่นะคะ อยากจะได้นะคะ เดี๋ยวปอยให้ดูราคาหน้าร้าน ราคาหน้าร้านนะคะ ขายอยู่ที่ 559,000 บาท 559,000 บาท วันนี้ปอยลดให้ 20,000 ลดให้ 20,000 เหลือราคา 539,000 บาท โอ้โห ราคา 529,000 บาทค่ะ ลูกค้าขากับรถปี 2018 ตัวพิเศษพิเศษอย่างนี้ TRD Sportivo นะคะ เครื่องยนต์ 2.4 150 แรงม้านะคะสนใจรีบเข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้าขาขอย้ำอีกที TRD มีแค่1คัน TRD มีแค่1คันนะคะ อ่ะ ลูกค้าอยากจะดูคันไหนเพิ่มเติมสามารถนะคะ บันทึกไว้เลยนะคะ บันทึกเบอร์ไว้เลยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยวันนี้เปิดกระโปรงให้ดูตั้ง3คันนะคะ ถูกใจคันไหนหรือว่าไม่ว่าจะเป็นคันที่รีวิวหรือว่าคันอื่นๆที่อยากจะดูนะคะ ก็สามารถเพิ่มเพื่อนได้นะคะ วันนี้ปอยต้องขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่เสียสละเวลาอันน้อยนี้ที่กดเข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้นะคะลูกค้านะบอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากจะได้รถยนต์มือสองเอาไปใช้งานสักคันนะคะระหว่างช่วงโควิด -19 เนี้ยก็มีรถส่วนตัวก็ปลอดภัยเนาะนะคะซื้อรถทั้งทีต้องดูให้ดีให้คิดถึง MC99 นะคะอยู่เลียบคลอง7ลำลูกกาปทุมธานีอยู่เลียบคลอง7ลำลูกกาปทุมธานีเปิดทำการทุกวัน8โมง6โมงเย็นเบอร์โทรสาวอุบล 029042882 อันนี้เบอร์ออฟฟิศเนาะส่วนเบอร์มือถือก็ 0855514545 วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ